สวัสดีค่ะหนิงมาพาแซ่บมาแล้วค่ะมาค่ะพี่น้องมื้อนี้หนิงพามากินขนมจีนซาวน้ำปลาร้ากุ้งสุกเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้มาผู้เดียวเมนูแซ่บๆอ้ายบ่ได้กินนำเดี๋ยวมื้อหน้าแก้ตัวใหม่จัดให้อ้ายเพิ่นใหม่เนาะค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องหนิงมาผู้เดียวอ้ายเพิ่นไปเฮ็ดงานเด้อค่ะ อ้ายเพิ่นไปโอเช้าต่อบ่ายเลิกเที่ยงคืนเนาะค่ะมื้อนี้ น้ำปลาร้านัวๆเลยค่ะ ลวกผักกันจองค่ะพี่น้องผักกาด แล้วก็ผักกาดกรอบเนาะค่ะ แคบหมู มะเขือเทศราชินี มาค่ะพี่น้อง แซ่บๆนิดนึง นุ่มเส้นน้ำกันเนาะค่ะ หนิงบ่ได้ไปเฮ็ดงานเนาะค่ะพี่น้องมาสักพักหนึงแล้วเนาะค่ะเพราะว่า หนิงอะตอนเฮ็ดงานอยู่น่ะเป็นแบบบ้านหมุนเนาะค่ะบ้านหมุนดุแล้วก็เป็นวูบๆเนาะค่ะ มีพี่ๆแม่ๆเพิ่นถามมาเนาะค่ะหนิงบ่ได้เฮ็ดงานหนิงบ่ได้เฮ็ดมาช่วงหนึ่งแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวมาตั้งใจเฮ็ดคลิปนี่แหละเนาะค่ะพี่น้อง กว่าสิปรับตัวได้เนาะค่ะเราเคยเฮ็ด งานโรงงานเคยได้ รายได้แบบเป็นหลักเนาะค่ะ นี่ก็พอมีรายได้อยู่แต่ว่าบ่ทันได้หลายปานใดเนาะค่ะพี่น้องก็พอได้ เฮ็ด กินซื้อกินไปนะคะว่าได้บ่ก็ได้ อยู่ค่ะ ว่าบ่ได้เลยก็บ่แม่นเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่างานที่หนิงเฮ็ดน่ะมันขับรถโฟล์คลิฟต์เนาะค่ะ ถ้าเฮาวูบหรือว่าหน้ามืดเนี่ยมันก็เป็นอันตรายต่องานต่อร่างกายเฮานำเนาะค่ะ ก็ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะ มาให้กำลังใจหนิงคอยสนับสนุนหนิงจนหนิงมีรายได้ทำมาทุกมื้อนี้เนาะค่ะ ที่สิลืมขอบคุณบ่ได้กับน้องสาวเนาะค่ะพี่น้อง น้องหลาส้มซ่าพาแซ่บเนาะค่ะ ยื่นโอกาสให้หนิงได้มี มื้อนี้เนาะค่ะ เพิ่นก็ได้ฝากกับพ่อแม่พี่น้องให้หนิงก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง ที่ฮักและเมตตาหนิงกับน้องเนาะค่ะ คุยกันทุกมื้อผ่านตัวหนังสือจนเกิดเป็นความฮักความผูกพันเนาะค่ะคลิปนี้สิหนิงสิกินไปเว้าไปเนาะค่ะพี่น้อง ขนมจีนใส่เป็นขนมจีนแห้งห่อหนึ่งเนาะค่ะ หัวกุ้งนี่สิถิ่มก็เสียดายเนาะค่ะเอามานำ ผักกันจองค่ะ ขนมจีนกินยามใดก็แซ่บเนาะค่ะพี่น้อง ผักกันจองลวก ข้าวเดียวนี่อ่อนหวานดีเนาะค่ะ ลวกผักกูดใส่มะนำเนาะค่ะ ขอโทษขออภัยในความบ่สุภาพเด้อค่ะพี่น้อง แต่สมัยยังน้อยกินกับน้ำปลาเนาะค่ะพี่น้อง อยู่บ้านหนิงอาทิตย์หนึ่งสิมีตลาดมื้อหนึ่งเนาะค่ะตลาดวันพุธแม่พานอนอยู่ไฮ่พุ่นแล้วนอนอยู่นา มันอยู่ถ่าอยู่หน้าโรงเรียนเนาะค่ะ แม่บ่ได้มาตลาดดอกค่ะพี่น้อง มายืน นำหมู่ แม่เขาเจ้าก็ได้ข้าวปุ้นได้อิหยังสิล่ะค่ะมาฝากแต่สมัยตะกี้ถุงละ5 บาทก็ถุงบักใหญ่เนาะค่ะ บ่ได้กินนำเพิ่นแล้วค่ะพี่น้องทุกข์ยากหลาย <laughs> แต่ก็บ่เคยโทษโชคชะตาเนาะค่ะพี่น้องสู้คือเก่าเนาะค่ะ มายืนนำเพิ่นว่าเทื่อได้เห็นแม่มาตลาดนั่นนะคะแม่ก็บ่ได้มา มีบุญมีงานบุญบ้านเทื่อนึงจังสิได้กินได้ค่ะพี่น้องข้าวปุ้นนี่ แต่สมัยหนิงแต่กี้หนิงเกิดในพ.ศ.ที่รุ่นเดียวกันเขาเจ้าสบายด้วยค่ะแต่ว่าหนิงก็อยากลำบากแหน่จักหน่อยนะคะ แบบว่า แม่เพิ่นก็อายุหลายเนาะค่ะ แม่มีลูกหลายคนค่ะพี่น้อง มีหนิง แบบว่าลูกหลงก็ได้เนาะค่ะสามพี่น้องแม่ก็อายุหลายแล้วตอนนั้น ตอนนี้อายุ18แม่เพิ่นเสียเพิ่นอายุ61 62แล้วเนาะค่ะ แม่อายุหน่อยแม่อายุได้ส่ำนั้นเพิ่นก็ เมื่อนี้จากแล้วเนาะค่ะ บอกโน่หัวมวนนะคะพี่น้องบ่เศร้าแล้ว น้ำปลาร้านัวๆเลยค่ะ ไม่ตองได้เนี่ยค่ะ ขนมจีนกินกับผักหลายๆก็แซ่บเข้ากันเนาะค่ะ ไปละค่ะ มาก็ได้ <laughs> แซ่บอิ่มหลายเนาะค่ะพี่น้อง ไปเนาะค่ะ มื้อนี้หนิงก็ได้เป็นขนมจีนซาวน้ำปลาร้าเนาะค่ะ มาฝากพี่ฝากน้องถาดบักใหญ่ค่ะพี่น้อง แซ่บอิ่มคักหลาย <laughs> ปิดกล้องแล้วสิได้นั่งจักคราวเด้อเนาะค่ะ ลุกขึ้นบ่ไหวเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ไปเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้หนิงก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ หนิงก็ขอขอบคุณกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้หนิงได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ